ความรักความห่วงใยปันสุขปันน้ำใจด้วยรักและห่วงใยจากใจร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิมนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพร้อมด้วยรองไพลินโตอิมครับรองนายกเทศมนตรีรวมไปถึงครอบครัวครับก็คือแพทย์หญิงณัฐพรโตอิมและคุณสุภเกียรติโตอิมครับบุตรสาวบุตรชายของท่านนะครับที่ได้รับประโยชน์นั้นคือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ดังนั้นทางเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักก็เข้ามามีส่วนร่วม นะครับในการ จัดเจ้าหน้าที่ ป้องกันมาอำนวยความสะดวกในการจัดการจราจร ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาคัดกรองแล้วก็ดูแลหากมีพี่น้องประชาชน เจ็บป่วยฉุกเฉิน นะครับแล้วก็มีทาง เจ้าหน้าที่ ทุก ทุก กองทุกสำสำนักนะครับเข้ามาช่วย ดูแลในงานนี้ด้วยนะครับคราวก่อน ว่าให้เยอะแล้วครับครั้งนี้ให้เยอะกว่าสองถุงใหญ่กับอีกหนึ่งถุงเล็กมีทั้งผลไม้มีทั้งขนม มีทั้งเสื้อสวยๆข้าวสารน้ำดื่ม อาหารอาหารแห้งที่ท่านจะ ไปใช้ในการดำรงชีพ และที่สำคัญครับ ยังจะมี เงินสด มอบให้ด้วย บะหมี่สำเร็จรูปปลากระป๋องหมูฝอยกุนเชียงน้ำมันพืชผลิตภัณฑ์จากปลาร้าจ่าวิรัตมันจะเป็นแจ่วบอง น้ำปลาร้า ผลไม้ ไข่ไก่ไข่เป็ดน้ำดื่มเสื้อสวยๆปฏิทินสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ทั้งบรรยากาศทั้ง สีสันของการ มอบ ปันสุขปันน้ำใจด้วยรักและห่วงใยจากใจร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิม รองไพลินโตอิม แพทย์หญิงณัฐพรโตอิมและคุณสุภเกียรติโตอิมครอบครัวปลาร้าจ่าวิรัตครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับพี่น้อง เรียนเชิญท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง ท่าน้ำอ้อยม่วงหักครับสองที่เลยนะครับนะ วันนี้นะครับ ทางครอบครัวของโตอิมนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ที่จะมามอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลท่าน้ำอ้อยและตำบลม่วงหักนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ในการที่จะสิ้นปีนะครับ ปีเก่านะครับ และก็จะขึ้นปีใหม่ ทางโรงงานปลาร้าจ่าวิรัตนะครับจ่าวิรัตเอาเลทจ่าวิรัตฟู้ดนะครับนะ เราได้ดำเนินกิจการมาเป็นเวลานานนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ จนถึงปัจจุบัน ก็ใช้เวลาก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับนะ เราทำมาหากินค้าขายปลาร้ามา สี่สิบ กว่าปีนะครับ เราก็มีผลกำไร เมื่อมีผลกำไรแล้ว เราก็นำผลกำไรอันนั้น มาสู่สังคมนะครับ สังคมของเราทุกวันนี้นะครับนะ เป็นสังคมที่ ไม่ปลอดโรคนะครับ เนื่องจากว่า มีเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ได้เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย ครั้งแรกเลยนะครับ เข้ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับนะ ทางโรงงานปลาร้าจ่าวิรัตก็ได้คำนึงถึง ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก จึงได้จัดโครงการนะครับ มอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยใช้สถานที่บ้านเรือนไทยอันนี้นะครับ ที่เป็นที่เป็นสถานที่แจกนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ที่จะมาตอบแทนนะครับ บุญคุณของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ไว้วางใจให้โอกาสนะครับ เข้ามาบริหารเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับนะ เรานึกคำนึงถึงเสมอว่าพ่อแม่พี่น้องนั้นนะครับ เมื่อได้รับความทุกข์ยากลำบากแล้ว เราเป็นผู้บริหาร เราไม่นิ่งนอนใจ เราพยายามจะคิดหาหนทางช่วยเหลือ โดยมีโครงการหลายๆหลายหลายโครงการนะครับนะ ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง พฤศจิกา เราก็ได้พิจารณานะครับ จากคณะกรรมการให้เห็นชอบในการที่จะแจกถุงยังชีพ โดยใช้งบประมาณของทางราชการนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทั้งตำบลท่าน้ำอ้อย ส่วนตำบลม่วงหักนั้น เราได้ดำเนินการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ พฤศจิกา โครงการทั้งหมดนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยท่านพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนั้น ได้รับนะครับ ถุงยังชีพกันไปอย่างทั่วถึง สำหรับโครงการแจกถุงยังชีพในวันนี้นะครับ เราได้คำนึงถึงพ่อแม่พี่น้องเป็นครัวเรือนนะครับนะ ครัวเรือนที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับนะ หากินโดยไม่คล่องนะ ขาดแคลนอาหารการกิน ได้รับความทุกข์ยากลำบากนะครับ ทางโรงงานปลาร้าจากวิรัตและครอบครัวของผม คำนึงถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องตลอดมา จึงได้จัดโครงการมาตลอดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับนะ ได้มามอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งนะครับ ได้มอบนะครับ ปัจจัยนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายในครอบครัว เพื่อที่จะได้มีความสุขในครอบครัวนะครับ เราคำนึงถึงเสมอว่าท่านทุกข์ เราก็ต้องทุกข์กับพ่อแม่พี่น้องด้วย ถ้าท่านสุข ผมก็จะมีความสุขกับพ่อแม่พี่น้องด้วย ในวันนี้ทุกวันนี้ขณะนี้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับความทุกข์ ผมก็มีความทุกข์ และขอมอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้อง ถึงจะเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจนะ ขอให้พี่น้องทุกคนจงสบายใจนะครับนะ ในการที่มอบทุน มอบของยังชีพ แล้วก็ทุกอย่างนะครับ ผมได้มาด้วยความสุจริตนะครับนะ โดยการทำมาหากินกับการค้าขายปลาร้านะครับนะ ท่านสามารถจะนำไปใช้ด้วยความสบายใจเลยนะครับนะเงินที่แจกมาให้นั้นแจกให้ด้วยน้ำใจจริงๆนะครับนะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาในวันนี้นะครับนะ จงสบายใจแล้วเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ท่านกลับบ้านนะครับนะโดยความปลอดภัย สำหรับยังชีพในวันนี้นะครับเรามีหลากหลายนะครับเป็นหลักๆเลยก็มีข้าวสารนะครับ ข้าวสารนี่ต้องเป็นหลักเลยเพราะทุกคนนะครับต้องนำไปรับประทานในครัวเรือนแล้วก็มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวท่านกลับไปบ้านท่านก็จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างในถุงและที่สำคัญนะครับวันนี้เราใช้เวลาถึงกระทั่งตอนเย็น ท่านกลับไปบ้านแล้วนะครับจะเสียเวลานะครับไปทำอาหารการกินเราก็ได้ทำอาหารนะครับมอบให้กับพ่อพี่น้อง ไปรับประทานที่บ้าน โดยที่ท่านจะได้ไม่ต้องยุ่งยากลำบากนะครับเพราะกว่าจะถึงบ้านบ้านอยู่ไกลก็อาจจะถึงบ้านช้าบ้านอยู่ใกล้ก็อาจจะถึงเร็วแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีอาหารติดไม้ติดมือไปเรารับประทานได้ทันที สำหรับในปีใหม่ที่จะถึงนี้ กับผมนะครับพร้อมทั้งครอบครัว ขออำนวยอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะชาวตำบลท่าน้ำอ้อยและตำบลม่วงหักขอให้จงโชคดีมีสุขนะครับ ขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะครับภยันตรายอย่าได้เกิดขึ้น คนใดที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปคนไหนที่มีความทุกข์ขอขอให้ทุกข์ละลายหายไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องให้อยู่ดีมีสุขให้หมดพ้นจากทุกข์ ขอให้อย่าได้มีเหตุเพศภัยอย่าได้มีอันตรายเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยปราศจากโรคโควิดที่จะมาทำร้ายทำลายเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญขอบคุณครับ
และนี่คือร้อยตำรวจตรีวิรัช โตอิ้มครับพี่น้อง เราเป็นผู้บริหารเราไม่นิ่งนอนใจเราหาทางช่วยเหลือขอความสุขให้พี่น้องประชาชนครับนี่คือจากใจของท่านพี่น้องครับรักไม่รักรักไหม ดังๆรักไม่รัก รักไหม และต่อไปครับปรบมือให้กับแพทย์หญิงณัฐพร โตอิ้มได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนครับลูกสาวของท่านครับได้เจอคุณหมอครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะพี่น้องชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะครอบครัวของเรานะคะก็ มีความยินดีนะคะที่ได้มอบถุงยังชีพให้กับทุกท่านแล้วก็มีอาหารมีปัจจัยต่างๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะคะกับของที่ได้รับไปแล้วก็ให้ ดูแลสุขภาพกันนะคะในช่วงนี้นะคะเรื่องของ
ก็เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย
โรคระบาดโควิด สิบเก้า
ท่านนะ
เนาะก็คือเราจะเน้นเรื่องของมาตรการป้องกัน
ครับ ก็
ที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนะคะใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคน คือเราต้องต้องมีความกลัวนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีเชื้อกลายพันธุ์มาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทในช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตนเอง ขอให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ คนไหนที่ยังไม่รับวัคซีนนะคะ ก็สามารถที่จะไปรับที่รพสตได้นะคะ เพราะว่าวัคซีนณปัจจุบันนี้มันสามารถที่จะป้องกันเอ่ออาการรุนแรงของเราได้ ป้องกันการเสียชีวิตได้นะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ขอแนะนำถ้าคนไหนยังไม่ได้รับแล้วอยากจะรับเนี่ยก็คือสามารถไปรับบริการได้เลยนะคะ อย่างน้อยก็คือป้องกันอาการของเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็มีความสุขในปีใหม่นะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ก็เราก็จะสู้ไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ชาวตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักเราก็จะสามัคคีรักแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือแพทย์หญิงณัฐพรโตอิ้มนะครับจะเชิญท่านนายกครับ
ขณะนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับนะฮะกับผมร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิ้มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักพร้อมทั้งครอบครัวนะครับ ขอมอบของถุงยางชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องนำกลับไปสู่บ้านเรือนณบัดนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านรับของกลับบ้านได้เลยครับขอบคุณครับ
ปรบมืออีกครั้งครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ยกท่านใจดีทั้งครอบครัวเลยทุกคนเลยในครอบครัวท่านน่ะท่านมีความเมตตาต่อประชาชนที่คนที่ลำบากถึงรักหมด
มีมีไหมครับทางสื่อมวลชน
รักนายกด้วยรักรองนายกด้วย
จากส่วนกลางทีวีเคเบิล
รักมานานแล้ว
หรือว่าช่างภาพที่จะ
รักมานานจัดเลยรักมาตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นนะ
เก็บภาพ
ขอบคุณนายกจ้ะขอบคุณนายกที่ให้เนี่ยเนาะ
ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ได้หลายมื้อเลยไหมฮะ
หลายมื้อค่ะ ขอบคุณนายกค่ะนายกขอบคุณมาก
ได้ในครอบครัวได้เยอะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
นายกก็ช่วยเหลือดีจ้ะทุกอย่างนายกช่วยเหลือทุกอย่างกระทั่งอาหารการกินแบบเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ยเงินทองบางทีเขาก็แจกแต่เป็นบางครั้งบางคราวเงินทองอะนะแต่อาหารการกินที่เขาแจกประจำจ้ะดีมากนายกอะสมัยไหนก็อยากให้เป็นตลอดนายกอะมากเวลาเราไม่มีอะไรเงี้ยนะนายกเขาก็ดูแลเราไม่ให้ขาดเหลืออะไรเงี้ยการกินการอยู่อะเขาให้เราตลอดดีมากนายกคนนี้น่ารัก
ฝาก ฝากอะไรถึงนายกครับ
บอกว่าขอบคุณนายกมากที่ดูแลพวกเราทุกคนทุกคนให้นายกอยู่อายุมั่นขวัญยืนให้เป็นร่มโพล่มไทรทุกคนทุกคนทุกหมู่ขอขอบคุณค่ะ